ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่สามชั้นอร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแขมาแล้ว บ้านโนนเซลเนาะสวัสดีค่ะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะแขมาแล้ว <laughs> มีหลายๆท่านบอกว่าอยากเห็นบรรยากาศในครัวเนาะ มีพี่ๆหลายๆท่านบอกว่าอยากเห็นบรรยากาศในครัวน้องแขนะคะ ครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆนะเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศเนาะ ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศบริเวณนี้ให้ดูด้วยนะคะ บริเวณในครัวให้ดูด้วยเนาะ คุณนะคะมีเห็นผู้บ่าวบ้านเนี่ยเพิ่นแซวน้องแขเนาะแขว่าแขมาแล้วเพิ่นแซวเนาะ วันนี้เราจะมาทานผักกันค่ะ ผักที่หาง่ายแล้วก็ ก็ มีประโยชน์ด้วยเนาะ ผักบุ้งนาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เธอคือผักบุ้งนา สวยๆเลยอ่อนมาก เมนูพิเศษของแขวันนี้คือผัดพริกแกงผักบุ้งนาใส่สามชั้นค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ เมนูนี้ อันนี้จะไม่หั่นยาวนะคะ เพราะว่า มันเลยช้อนมากินยากเนาะ โอ้ยเหี่ยออกข้างไปแล้วเนาะเหี่ยแค่ก็เก็บเอาคือเก่าแหละค่ะแค่บ่ได้สั่งภาพเนาะ เหี่ยแค่ก็เก็บคือเก่าเนาะค่ะแค่ไม่ทิ้งนะคะเสียดายเนาะผักแพง ช่วงนี้ถูกแค่ผักบุ้งอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะเก็บเอาคือเก่าแหละค่ะเพราะจะไปล้างอยู่เนาะ นี่ค่ะวัตถุดิบของเราคือผักบุ้งนา และ สามชั้นหั่นไว้เรียบร้อย ไปค่ะไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชไปนิดเดียวค่ะตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกงสีสวยมากหอมมาก คุณยายเพิ่นเอาเพิ่นตำเองนะคะน้องแขอุดหนุนเพิ่นตลอดพริกแกงเจ้านี้เผ็ดอร่อยด้วยค่ะเพราะว่าคุณยายตำเอง ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะเพราะว่าน้องเก่งจะผัดหมูสามชั้นไปพร้อมกันกับ จะผัดสามชั้นไปพร้อมกับพริกแกงเลยเนาะเราจะไม่ เพราะว่าสามชั้นมันมีความมันนะคะเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะ ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะอันนี้สำหรับตัวน้องเก่งเองนะคะ พี่ๆท่านอื่นที่ทำกับข้าวเราก็ไม่รู้สูตรของพี่ๆเนาะ สำหรับตัวของเก่งเองก็คืออ้วนอยู่แล้วเนาะค่ะ คือคือไม่ค่อยจะอ้วนเลยเนาะไม่ค่อยจะอ้วนเนาะค่ะพี่ๆสำหรับตัวน้องเก่งเองเนาะค่ะก็คือบ่อยากเพิ่ม น้ำมันหลายเนาะค่ะ <laughs> แปลงเป็นคนจอยอยู่เนาะ นี่ค่ะพริกแกงเริ่มหอมแล้ว หอมเลยนะคะนี่ ใส่สามชั้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันในนี้ก็จะออกมาเองเนาะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่พริกแกงมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวเนาะ เดี๋ยวน้ำมันในในสามชั้นก็จะออกมานะคะ
พยายามเจียวใส่เหมือนเดิม ข้าวไปย่างนะคะ
<laughs> พ่อบานน้องแจ๊คเป็นหาวเนาะข้ามไปนอนเลยดีไหม <laughs> นี่ค่ะ ผัดให้หมู สะดุ้งเลยนะคะ เกือบเกือบสุกเนาะ <laughs> น่าจะอร่อยน่าดู <laughs> ปรุงรสกันค่ะ ซอสหอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ หมูในนี้ประมาณ สี่ร้อยกรัมนะคะพี่ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนครึ่ง ดีใจกับพี่ๆหลายๆคนที่เพิ่นได้โบนัสเนาะค่ะเนาะได้บักหลายนึงค่ะ ส่วนของแขล่ะคะ คอมเมนต์เยอะก็ไม่ได้ กดหัวใจเยอะก็ไม่ได้เนาะ แขละเพีย ใส่น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวไปเลย
ผงปรุงรสนิดนึง ผงวิเศษนิดนึง นิดนึงไม่มีจริง <laughs> นิดนึงไม่มีจริง น้ำตาลออร์แกนิกประมาณครึ่งช้อนค่ะ หอมมาก <laughs> เติมน้ำสะอาดค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยเนาะเคี่ยวให้หมูนุ่มนะคะ นี่ พอลูกคนนี้ส่วนกันไปจับเขียดเนาะค่ะมื้อนี้ แกว่าสิไปหาหน่อไม้ก็บ่ฮอดป่าไผ่จ้อยพี่ๆเอ้ยแกว่าสิไปทำคลิปหาหน่อไม้เนาะค่ะฝนตกลัดทางเนาะไปก็บ่ได้ ก็เลยได้แต่ผักบุ้งมา โทรศัพท์กับกันน้ำออกเนาะค่ะ <laughs> โทรศัพท์กันน้ำออกไม่ได้กันน้ำเข้าเนาะ
เพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวไปเลย
สีสันน่าทานมาก อันนี้จะเคี่ยวทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะคะพี่ๆให้หมูนุ่มเนาะ ปิดฝาก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะคะ เพราะว่าหมูสุกมาอยู่แล้ว ชิมดูก่อนนะคะนิดนึง อืม แซ่บอีกแล้ว ใส่พระเอกของเราไปเลยค่ะผักบุ้งนานี่ ใส่ผักหลายๆไปนะ ใส่ผักเยอะๆช่วงนี้ใช้ใช้สายตาเยอะต้องกินผักเยอะๆน้ำแห้งไปนะคะขอเติมน้ำนิดนึง
เหมือนเดิม เพราะเราไม่ได้ใส่ข้าวไปเลยค่ะ เหลืองสวยมาก น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
ผักบุ้งเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ชิมรสแล้วอร่อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบเปื่อยมากกว่านี้ก็ ก็เปื่อยมากกว่านี้ได้เนาะ ใครชอบน้ำกะทิก็เติมน้ำกะทิได้นะคะ แต่ว่าน้องเก่งไม่ไม่ไม่ใส่กะทิเนาะ มันก็จะออกคล้ายๆแกงเทโพแห้งนะคะ <laughs> แต่นี้น้องเก่งไม่เติมกะทินะคะ ใครชอบกะทิก็เติมได้ สูตรการทำอาหารไม่ตายตัวเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะพี่ๆ แล้วก็ตัวน้องเก่งเองไม่ชอบหวานมากนะคะ อาหารภาคกลางไม่ได้หวานไปทุกอย่างเนาะ
เหลืองสวยเหมือนเดิม
อร่อยแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วย ใบมะกรูดหั่นฝอยเพื่อความหอม
ข้าวเราจะเหลือง
นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือเพราะว่าเรากินเองเนาะ
ทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่ง
เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดพริกแกงผักบุ้งนาใส่สามชั้น หอมมาก พร้อมเสิร์ฟจ้า ตักข้าวสวยรอเลยค่ะ ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่สามชั้นอร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ อู้ โรยหน้าด้วยลูกโดดเนาะ น่ากินมาก
ก็ยังสวยเหมือนเดิม ขอบคุณภรรยา
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่กับเมนูอร่อยๆจากครัวหน้าบ้านในคลิปวิดีโอหน้า
น่าทานไหมคะ
สวัสดีค่ะ